เจ้าของโรงงานขนมจีนนายไฮ้มอบทุนการศึกษาเด็กนักเรียนค่ะ วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา นายอนุรักษ์พรสมบูรณ์สิริ นายกเทศมนตรีตำบลนายาง เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ทุน จำนวน สิบสี่ โรงเรียน โดยมีนายวัชรัตน์วงศ์วาทิน อายุ ห้าสิบสี่ ปี เจ้าของโรงงานผลิตขนมจีนนายไฮ้นายาง ในฐานะประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านนายาง ได้นำครอบครัวพร้อมด้วยนายอุดมวงศ์วาทิน รองนายกเทศมนตรีตำบลนายาง นายเสถียรวงศ์วาทิน กำนันตำบลนายาง ผู้อำนวยการสถานศึกษาคณะครูนักเรียนเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกัน ณ โรงเรียนบ้านนายาง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี สำหรับทุนการศึกษาครั้งนี้เป็นวันเกิดครบรอบปีที่ ห้าสิบสี่ ของนายวัชรัตน์วงศ์วาทิน เจ้าของโรงงานผลิตขนมจีนนายไฮ้นายาง และในฐานะประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านนายาง จึงได้จัดพิธีมอบทุนให้แก่เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านดอน ศูนย์เด็กเล็กบ้านเนินทราย ศูนย์เด็กเล็กบ้านดอน ทุนละ ห้าร้อย บาท รวม หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ทุน พร้อมกันนี้ได้มอบทุนให้แก่โรงเรียนบ้านนายาง โรงเรียนบ้านหนองขานาง โรงเรียนบ้านดอนขุนห้วย โรงเรียนชาวไร่ โรงเรียนบ้านหุบกระพง โรงเรียนบ้านหนองยาว โรงเรียนบ้านดอนมะกอก โรงเรียนบ้านหนองยาว รวม เจ็ด ทุน ทุนละ สามพัน บาท ก่อนมอบทุนให้ศูนย์เด็กเล็กบ้านนายาง ศูนย์เด็กเล็กบ้านดอน ศูนย์เด็กเล็กบ้านเนินทราย ทุนละ สองพัน บาท จำนวน สาม ทุน รวมมูลค่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียน และยังจัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปีต่อไป